ครับวันนี้เราจะพามาดูตะเกียง Coleman จาก เป็นใน Lumere Lantern นะครับเป็นตะเกียงเปลวเทียนนะครับ ตัวนี้เป็นจะแสงเป็นคลาสสิกคลาสสิกครับเหมาะไว้ใช้ว่านั่งกินข้าวหรือ โรแมนติกโรแมนติกนะครับเราจะมาดูนะครับใน Coleman จะ ในตะเกียงนั้นจะมีอะไรบ้างครับ นี่ครับให้มาก็จะเป็น hard case ครับแข็งแรงครับไว้พกพา ใส่กระเป๋าหรืออะไรกันแตกได้นะครับ เปิดมาครับก็จะมีเป็นตัวตะเกียงนะครับ นี่ครับ ใช้งานง่ายครับ เอามาลองจุดกันดูนะครับ เราจะใช้แก๊ส230 กรัมนะครับ ชั่วโมงหนึ่งนี่จะกินแก๊สประมาณแค่4 กรัมนะครับกระป๋อง230 กรัมเราใช้ได้ถึงเกือบเป็นอาทิตย์นะครับเพราะเรากินข้าว แค่จุดแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับผมเอามาดูแสง กันครับผม กู ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออกครับ เรามาดูแสงกันนะครับวิธีจุดก็ง่ายๆครับเราก็ เปิดนะครับ จุดไฟเนี่ยครับแค่นี้ก็ติดแล้ว เราใส่โป๊เข้าไปอ่ะ ครับ นี่ครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับ Outdoor Life Shop อยุธยาครับขอบคุณมากครับ